สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังมอนิเตอร์นะฮะราคา หนึ่งพัน บาทตัวนี้เลย หนึ่งพัน บาทจริงๆนะครับ อาจจะไม่ถึงนะแล้วแต่ร้านส่งนะครับผม ยี่ห้อชื่อว่ายี่ห้อ m-vave นะไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับ นะฮะก็เมื่อวันก่อนผมไปลองเวทีใหญ่มาแล้วนะครับ ผมบอกเลยเลยว่า ใช้งานได้จริงครับ คุ้มแน่นอนนะฮะโอเค ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณครับ อืม ตัวนี้เป็นตัวรับ ครับผมแล้วก็จะมีสายตัวนี้ที่เขาให้มานะฮะ นี่ครับ นี่คือสายตัวนี้เขาจะให้มา แล้วก็สายชาร์จ ประมาณนี้ครับ อืม เขาจะให้สายชาร์จ ให้สายเรียกสายอะไรอะ <laughs> สายโฟนไหมแบบเล็กนะ อืม ตัวนี้ แล้วก็ตัวส่งตัวรับ แต่ไม่มีหูฟังนะฮะ หูฟังต้องซื้อต่างหากนะครับ นี่ครับ เปิดปิดปึ๊บ อืม โอเค เวลาใช้ก็เสียบตัวนี้ เสียบตัวนี้ แล้วเอาตัวแล้วก็ไปเสียบใส่ stage box ที่เป็น ช่องมอนิเตอร์ที่เราต้องการ แต่ว่า หัวฝั่งนี้มันต้องเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อืม ก็ ตอนผม ตอนผมเอาไปงานผมก็ยืมเครื่องเสียงเลยครับ ยืม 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 ยืมสายแปลงที่มันฝั่งนี้เป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วฝั่งนี้เป็น เป็นหัวโฟนแบบนี้ครับ แล้วก็หูฟัง นี่ครับ หูฟัง อ่า ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับผมนะครับ ราคานี้ถือว่าใช้งานได้คุ้มมากครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ระยะการ ส่งสัญญาณก็จะน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน สี่สิบ เมตรนะครับ ไม่เกินนี้ นะ สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตรนะครับ ปกติเราร้องบนเวทีเราไม่น่าจะ ไม่น่าจะเดินไปไกลนะ เว้นแต่เราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ อืม แต่ว่า สำหรับคนที่งบน้อยนะฮะ เล่น เล่นร้านหรือว่าเล่นเวทีที่มันไม่ใหญ่มาก ตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ แบต ถ้าชาร์จเต็มที่ก็น่าจะอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงครับ สามสี่ ชั่วโมงเต็มที่เลย นะครับ โอเค ถือว่า ใช้งานได้จริงครับ ลองซื้อมาดูนะครับ อืม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ